สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่องส่องสิ่งสายหาสาระนะครับในส่วนของวันนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิวในส่วนของอ่า Bear Dice นะครับเป็นอ่าหมีเขาเรียกว่าโยนลูกเต๋านะครับในส่วนของตัวนี้ผมจะลงในส่วนของช่องสำรองผมก่อนชื่อว่าช่อง แชร์ข้อมูลหาเงินออนไลน์นะครับช่องหลักโดนแบนไปสิบสี่วันนะ ยังอัพข้อมูลไม่ได้นะครับโอเคในส่วนของ Bear Dice นะครับ มียอดรีวิว สี่จุดสี่ ดาวนะครับแล้วก็ มียอดดาวน์โหลดที่ ห้าแสน นะครับ อันนี้ก็มีคนมาคอมเมนต์อยู่นะ ยอดคอมเมนต์ อันนี้ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวไปดูในส่วนของรายละเอียดของเกมนะครับ มีการอัปเดตเมื่อวันที่หนึ่งมีนาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะ วางจำหน่ายเมื่อวันที่สิบธันวาคมนะครับอันนี้ก็ออกมาครึ่งปีแล้วแต่ว่าอัปเดตโอ้โหสามเดือนที่แล้วนะ เดี๋ยวมาดูก่อนว่ามันจะน่าเล่นหรือว่าไม่น่าเล่นนะครับ เดี๋ยวทดสอบดู แต่ว่ารูปแบบก็ถือว่าสวยนะให้ทอยเต๋านะ ทอยเต่าแต่ถ้าถอนไม่เยอะมันจะน่าเล่นนะครับคือรูปแบบไอ้พวกเนี้ย ให้มาสามแสนนั่นเหรอ เดี๋ยวให้สอง ฮัลโหล ให้เยอะไปไหมเนี่ย <coughs> หลอกดูโฆษณาใช่ไหม โอ้โหสิบดอลละ เอ่อ ว่าไม่ใช่ละคือถ้ามาเยอะขนาดนี้ ว่าละถ้าตัวเนี้ยผมแนะนำนะครับว่ามันไม่ได้หรอกเดี๋ยวผมแคปหน้าจอนิดนึงนะครับ คือโอ้โหให้เยอะขนาดนี้นะครับ มันไม่จ่ายหรอกถ้าให้เยอะขนาดเนี้ย อ่ะมีแอปไหนที่ถอนแบบสามร้อยนะครับเล่นไปเฉยๆเนี่ย อ่ะบอกผมหน่อยผมยังไม่เห็นมันจ่ายสักอันนะครับเสียเวลาเล่นมากเลยแต่ว่ารีวิวให้ดูนะครับว่าตัวเนี้ยมันไม่น่าเล่นหรอก ดูเนี่ยขนาดทอยลูกเต๋าไปแต่ละทีเนี่ยได้มาสิบกว่าดอลลาร์นะครับสิบเก้า นี่ได้อะไรแผนที่ ดูรูปแบบมันอ๋อถู ได้อะไรได้แผนที่ ได้สิบสาม อันนี้ไม่ดูนะครับ ถูได้ต่อ ถ้าได้ครบสามอันก็จะได้ ดอลลาร์เพิ่มนะครับ โฆษณาตัวนี้ อ่ะส่วนใหญ่เนี่ยโฆษณาจะมาจากจีนนะครับ อ่ะลองดูนะครับว่าส่วนใหญ่เนี่ยของจีนทั้งนั้นนะ ดูหน้าตาเนี่ย หรือถ้าผมบอกผิดก็ขออภัยนะครับมาบอกคอมเมนต์ผมด้วยว่าผมพูดถูกไหมผมจะได้ข้อมูลเพิ่มนะครับ อันนี้เกมอะไรเดี๋ยวผมจะรีวิวตัวต่อไปนี่แหละเกมตัวเนี้ย โน่นโอ้โหถอนเยอะขนาดนี้ อืมถอนห้าพัน คนคงไม่ตกงานนะบอกเลยไม่ต้องเอาเงินเยียวยาเราชนะเราชนะหรอก อ่ะเขาให้ทอยต่อไป ได้สุ่มนะถูไปคูณสามถ้าได้ครบ เนี่ยเราไม่ดูนะครับ นะโนแจ้ง มีอะไรอันนี้ก็คูณสาม ได้ถุงทองนะครับ โอเคอือหือ สนา มันมาแนวเดียวกันหมดเลยนะมันแค่เปลี่ยนแค่ ตัวเกมนะครับเห็นไหมไอ้รูปแบบการถอนเงินอะไรต่างๆเนี่ยคล้ายๆกันหมดเลยเดี๋ยวมันขึ้นมาเป็น ห้าพัน ใช่ไหม เดี๋ยวมันขึ้นมาคล้ายๆกันแต่ละตัว อือฮึ นี่แต่ว่าตอนจบคลิปคล้ายๆกันหมดเลย นะก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้เงินตัวนี้ช่วยอะไรเนี่ย ผมดูตัวนี้ก่อน กดไม่ได้อันนี้ปฏิทินกดได้รับ ล็อกอินแต่ละวันนะครับ มีอะไรอีก เสียงเกม กล่องของขวัญ ถ้าเราดูโฆษทอยห้าครั้งนะครับ จะไม่ให้รับเงินเพิ่ม นี่คือ เชิญเพื่อนนะครับ อ่ะโอเคเกมนี้ไม่น่าเล่นนะครับไม่ต้องโหลดมานะครับ คือดูจากรูปแบบละ ถอนขั้นต่ำก็สามร้อยดอลลาร์เนี่ยเป็นเงินไม่ได้ถูกๆนะครับ ประมาณ เก้าพัน บาทนะ ก็เหมือนกับที่ถอนเข้า Wallet นะครับที่ เก้าพัน บาทนั่นแหละมันไม่จ่ายหรอก ในส่วนวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ